สวัสดีคุณคุณพ่อจอมมารสวัสดีพี่ๆที่อยู่ห้องวิญญาณจิตวิญญาณหนึ่งศูนย์หนึ่งทุกๆท่านนะครับ อ่าผมชื่อเสกรินทร์หงอารามก็อยู่ในห้องเนี้ย ร่วมเดือนแล้วก็อยากจะเชิญชวน อ่าทั้งคนเก่าและคนใหม่นะครับที่ท่าน ยังไม่ได้ลงคลิป ให้มาอัดคลิปลงเล่นจริงกันในห้องเนี้ยเพราะว่า <laughs> หากท่านเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ และก็ผู้ดูมันไม่มีประโยชน์อะไรของท่านเลยเหมือนท่านดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วท่านก็นอนไป แต่ถ้าท่านได้ อัดคลิปแล้วก็ต่อเนื่อง ลงมาในห้องเนี้ย ความเปลี่ยนแปลงของท่านท่านก็จะรู้จักตัวของท่านมากขึ้น จิตวิญญาณของท่านก็จะมีความเจริญก้าวหน้า สำหรับท่าน ที่เข้ามาใหม่ๆท่านอาจจะ เห็นห้องเนี้ยมีการใช้คำ ด่าที่มันดูแล้วหยาบคาย ผมบอกได้เลยนะครับว่า คำด่าหรือคำอะไรที่มันดูหยาบคายในห้องเนี้ยมันเป็นแค่คำคำหนึ่ง การด่า ไม่ใช่พลังงานลบในห้องนี้ เป็นการโฟลออก จากตัวเราไป แล้วเมื่อมันพลังงานลบ เมื่อ คำที่เราโฟลออกไปนั้น การอุดตันในในจักระของเราเนี่ยมันไม่มีพลังงานดีๆมันจะไหลเข้ามาแทน เพราะฉะนั้น ก็อยากให้ พี่ๆทั้งคนเก่าและคนใหม่ที่ยังไม่ได้ลงมาเล่นเนี่ยอยากเชิญชวนท่าน ให้มาปฏิบัติจริงกันและมันก็จะเกิดประโยชน์ จะเกิดการเรียนรู้จิตวิญญาณของท่านก็มีการพัฒนาท่านต้องทำนะครับเพราะว่า ในชีวิตของคนเราเนี่ย ถ้าท่านช้า ท่านมัวแต่อ้ำอึ้ง ท่านไม่เรียนรู้ ท่านก็จะดักดานอยู่อย่างนั้น ผม เข้ามาในห้องเนี้ยไม่นาน แรกๆผมก็โดนด่า แต่ผมก็ด่าสู้ ผมก็เรียนรู้ได้ ระดับหนึ่ง แล้วก็มีความเข้าใจได้ ดี พอสมควรเพราะฉะนั้นผมจึงอยากชวน พี่ๆน้องๆทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่ ให้ลงมา อัดคลิป ลงมาสัมผัส จริงในโลกเนี้ยในห้องเนี้ย ให้เต็มที่ เพื่อจิตวิญญาณของท่านนะครับ <laughs>